สวัสดีคุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการโหนกระแสนะครับทุกวันจันทร์จนถึงวันศุกร์นะครับบ่ายโมงสี่สิบห้านาทีทางช่องสามแห่งนี้คุณผู้ชมครับกระแสวันนี้นะฮะเป็นเรื่องราวของฝ่ามือพลังจิตคุณผู้ชมครับคือก่อนหน้านี้นะฮะได้มีการนำเสนอข่าวกันออกมาบอกว่ามีอาจารย์ท่านหนึ่งนะฮะสามารถใช้ฝ่ามือพลังจิตนั้นในการรักษาโรคต่างๆได้อาจจะมีจำกัดนะฮะในบางโรคเท่านั้นซึ่งเราก็ไม่รู้ว่ารักษาได้จริงหรือไม่จริงวันนี้นะครับเราจะมาพูดคุยถึงเรื่องของฝ่ามือพลังจิตกันนะครับวันนี้มีสองมุมเลยนะฮะท่านแรกนะครับอาจารย์กิรติสมคิดหรืออาจารย์เอกนะครับเป็นผู้ที่ใช้ฝ่ามือพลังจิตครับส่วนอีกท่านหนึ่งครับนายแพทย์อภิชาติจริยาวิราชนะครับท่านเป็นโฆษกกรมสุขภาพจิตหรือว่าหมอท็อปครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับคุณหนุ่มครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณหมอครับ
ทางฝั่งนี้อาจารย์เอก
ครับ
ผู้ใช้ฝ่ามือพลังจิต
ครับ
ทางฝั่งนี้ก็คือหมอท็อปนะฮะคือวันนี้ขออนุญาตพูดสองมุมเราไม่ได้มีการทะเลาะกันนะฮะเพียงแต่อยากจะรู้ว่ามันเป็นไปได้จริงหรือ
ครับ ครับ ครับ
ผมขออนุญาตคุยในฝั่งนี้ก่อน
ฮะ
อาจารย์เอกฮะ
ครับ
ฝ่ามือพลังจิตคืออะไรครับมันเหมือนกับหนังกำลังภายในไหมหรือยังไง
คือคำว่าฝ่ามือพลังจิตเนี่ยเหมือนกับว่าอวัยวะส่วนไหนที่เราจะใช้งาน จริงๆอ่ะพลังจิตมันอยู่ในจิตในในอะไรของเราอยู่แล้ว
อืม
ถ้าจะผ่านทางเท้ามันก็ดูน่าเกลียด
อืม
นะเราก็เลยใช้มือเพราะมือมันสัมผัสกับร่างกายมนุษย์เนี่ยมันง่ายมันสะดวก
อืม
ก็เลยใช้พลังจิตผ่านมือ
อืม
จะไม่ใช่แบบแสงออกมานะแต่ว่ามันสามารถสัมผัสได้ สามารถรู้สามารถมีความร้อนบ้างเย็นบ้างแล้วแต่
มันเหมือนพวกพลังจักรวาลหรือเปล่า
ตรงนั้นก็เหมือนกันเพียงแต่ว่าเขาไปตั้งเรื่องอีกเรื่องหนึ่ง
อ่ะอย่างพลังจักรวาลขอโทษนะฮะขอโทษนะหมอฮะปวดแขนเหรอปื๊ดอย่างนี้
ตรงนี้ได้
หรือก็อย่างนี้อย่างนี้หลับตาอย่างนี้
ตรงนี้ได้แต่ส่วนมากผมจะเน้นในเรื่องการสัมผัสในเรื่องเพราะว่าจะใช้จิตสื่อสัมผัสไปว่าเขาปวดตรงไหนเราก็จะใช้จิตเคลื่อนย้ายสมมติว่ากระดูกทับเส้นอยู่เนี่ย
อ่า อืม
เราก็จะใช้พลังจิตเคลื่อนย้ายกระดูกให้แล้วก็เคลื่อนย้ายเส้นออกมา
ต้องบอกคุณผู้ชมอย่างนี้นะฮะนี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะฮะชมแล้วต้องใช้วิจารณญาณในการชมด้วย
ครับ
ถูกไหมครับเพราะว่าผมเชื่อว่าต้องมีอีกมุมหนึ่งเขาเขามองว่ามันมันเป็นเรื่องที่ขอโทษนะครับอาจจะมองว่าไร้สาระ
ใช่ ใช่ ใช่คือเรื่องพวกนี้มันยังไม่มีใครทำได้ทุกอย่างมันต้องมีเกิดขึ้นนะอย่างพระพุทธเจ้าก็ไม่เคยมีใครว่าจะมีสุดท้ายก็มีพระพุทธเจ้าเกิดขึ้นแต่ตัวเราเหมือนกันครับไม่ใช่ว่าจะรักษาได้ทุกโรคอะไรที่เกี่ยวกับกระดูกเกี่ยวกับปวดหัวไมเกรนเกี่ยวกับปวดข้อมือปวดเข่าพวกนี้เราสามารถทำให้หายแล้วสามารถเดินได้เลยวิ่งได้เลยก็มี
อืม อืม ภายในกี่วันอะผมถาม
ก็ภายในหนึ่งนาทีสองนาทีสามนาทีนี้ก็ได้เลยใช่
ขนาดนั้นเลยเหรอ ไปเอาวิชานี้มาจากไหน
ย้อนหลังคือผมปฏิบัติธรรมผมบวชอยู่กับหลวงปู่พรหมาเขมจาโร
ครับครับอ่า
เป็นฤาษีอยู่กับท่านมาก็บวชมาปัจจุบันนี้ยี่สิบเก้าปีที่เราปฏิบัติธรรมมาฝึกจิตฝึกสมาธิมา
ฮะ หมายถึงพี่เหรอบวชมายี่สิบเก้าปีเหรอ
ใช่
เป็นเป็นพระเลยเหรอ
ตอนนี้เป็นฤาษีไม่เป็นพระหนึ่งพรรษา
อ่า
แล้วสึกจากพระขึ้นเขาไปอยู่กับหลวงปู่พรหมาเขมจาโร
ครับ
ท่านก็บวชฤาษีให้ก็จนปัจจุบันนี้
อืม แล้ววิชานี้ท่านสอนมาเหรอ
ไม่ครับคือหมายว่าการ
สำเร็จเอง
การสอนก็คือสอนในเบื้องต้นในเรื่องการทำสมาธิ
อืม
พวกวิชาอาคมพวกอะไรแต่เกิดจากการเราปฏิบัติของเราเอง
อืม
ปฏิบัติไปแล้วเมื่อแต่ละขั้นแต่ละขั้นเนี่ยมันจะทำให้เรารู้ว่าเราสามารถพร้อมหรือยังที่จะทำอะไรได้บ้าง จิตของเราจะบอกเอง
อืม
ว่าเราควรจะทำอะไรยังไง
ครับ
นะครับ ด้วยว่ากระแสจิตเนี่ยมันสามารถไปได้เร็ว เหนือเสียงเหนือแสง
ครับ
นะเราใช้จิตตัวนี้เป็นตัวพลังที่มันจะช่วยคน
อย่างอย่างอย่างในภาพที่เราเห็นอยู่ตอนนี้อะข้างหน้านี้เลย
ครับ ครับผม
คืออะไรฮะ
ตัวนี้คือผู้ป่วยที่เป็นหมอนรองกระดูกทับเส้น
อืม
เขาเดินเขาจะปวดนะฮะจะล้าวลงขาล้าวลงหลัง เราก็ใช้มือพลังเปิดให้เขาเคลื่อนย้ายเขาก็สามารถลุกเขาก็หายปวด
ครับ อืม ครับ
คือสิ่งนี้ไม่ใช่เรื่องมโนเพราะว่าคนป่วยที่มาเขาจะเป็นคนบอกเองว่าดีให้เขาทดสอบทุกท่าทุกทางแล้วว่าหายไหม
อืม
บางเคสก็หายร้อยเปอร์เซ็นต์บางเคสยังมีบ้างนิดหน่อย
ครับ
นะขึ้นอยู่กับว่าระยะเวลาที่เขาเป็นมา
เคยมีเคยมีไม่หายไหมเคยมีที่ทำแล้วไม่หายไหม
มีบ้าง
แล้วเขากลับมาด่าขอโทษนะครับผมต้องถามอย่างนี้
ไม่มีไม่มีด่า
ไม่มี
เพราะสิ่งที่เรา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 ช่วยเขาเนี่ยเราไม่ได้บังคับให้เขามา
อืม
ทุกคนรู้เองว่าอาจารย์อยู่ไหนไปไหนหรือมีคนเชิญไป
ครับ
เราไม่ได้มานั่งบอกเออคุณมานะฉันเอาค่า รักษาคุณเท่านั้นเท่านี้
คิดเงินไหม
ไม่ได้คิดเงินแต่มีแต่เมื่อก่อนเนี่ยไม่เคยไม่เคยมีค่าครู
ไม่เอาเงินเลย อืม
ด้วยตัวอาจารย์เมื่อทำแล้วอาจารย์เอาเรียกว่าสร้างวัด
ครับ
แล้วเอาไปช่วยเหลือคนยากคนจน
อืม
หลังๆมาเนี่ยคือเริ่มมีค่าครูเกิดขึ้นเพราะว่าด้วยคนที่มารักษาแล้วขาดสัจจะ
แพงไหม
ไม่แพงครับ
เท่าไหร่ฮะ
หนึ่งพัน บาท
อุ้ย
หนึ่งพัน บาทคือคือหมายถึงว่าถ้ามาที่บ้านนะ หนึ่งพัน บาทอ้าวค่าน้ำค่าไฟนิดหน่อยจบ
อืม
ที่เหลือ สร้างวัด ตอนนี้อาจารย์สร้างวัดอยู่ปักธงชัย แล้วก็ส่วนหนึ่งถ้าใครยากจนเดินทางมายืมเงินมาจากเชียงใหม่มาถึงบ้านอาจารย์อาจารย์จ่ายค่ารถมาและค่ารถกลับให้เขา เงินหนึ่งพัน
อืม
บาทไม่ได้มาใช้ส่วนตัวเลย
ไม่ถึงมือไหมไม่มีเลยนะ
ไม่ไม่เคยเอามาใช้
ไม่เคยใช้นะฮะ
ใช่อาจารย์มีบริษัทอยู่สี่บริษัท
อืม
อาจารย์เป็นเจ้าของบริษัทอยู่ สามสี่บริษัทตรวจสอบได้หมดเลย
ตรวจสอบได้หมด
นะ
เอาเงินไปเข้าที่อื่นอะไรยังไงหรือเปล่า
อ่าไม่มีครับและส่วนมากใครที่มาถ้ายากจนเราไม่รับ
วิชานี้มีชื่อไหมฮะ
ไม่มีครับ
อย่างบางที่ก็จักระจักรวะอะไรอย่างเงี้ยอันนี้มีชื่อไหมฮะ
ไม่มี ไม่มี
นอกเหนือจากอาจารย์เอกมีคนอื่นทำได้อีกไหม
ที่รู้ๆตอนนี้ยังไม่มี
ไม่มี
ใช่ครับ
อืม
แม้กระทั่ง ผ่านทางโทรศัพท์ มันก็ทำได้
ฮะ ผ่านทางโทรศัพท์เนี่ยเหรอฮะ
ใช่
เดี๋ยวก่อนนะ นี่เรามาถึงยุคที่ว่า สี่จี กำลังจะเข้า ห้าจี
ลองได้
ใช้วิดีโอคอลอย่างเงี้ยเหรอฮะ
ใช่
หรือแค่โทรไปเฉย
โทรไปก็ได้หรือวิดีโอก็ได้
ๆแล้วทำยังไงอะ
ก็คือเราก็ใช้จิตเดินถึงเขาให้เขาทำสมาธิแล้วก็เอาจิตสื่อถึงเขา นะมีหลายเคสนะที่ทำพวกนี้ได้
ต้องเห็นหน้าเขาไหมฮะ
ไม่จำเป็น
ไม่จำเป็นเลยเหรอ
ใช่แล้วแต่คือถ้าได้คุยกับเราถ้ามีเสียงถือสื่อสัมผัสกัน
อันนี้ลักษณะพูดเหมือนกับว่ามันมันเป็น มันเป็นไปทางเสียงอย่างเงี้ยเหรอฮะ เป็นพลังที่ไปกับเสียงจิต
คือจิต จิต จิตเรามันเชื่อมโยงกับเขา สมมติว่าคุณหนุ่มมองไปบนฟ้าเนี่ยมันไม่มีอะไรกระทบกลับมาใช่ไหมมันก็มองไปไม่เห็นสุดแต่จิตเราเมื่อไปกระทบแล้วมันมันกลับมาที่ตัวเรานั่นคือการฝึกพลังจิตฝึกจิตที่มันเดินทางไปแล้วย้อนกลับมา
ครับ อืม
มันก็จะรู้ว่าเออควรจะทำอะไรให้กับเขารักษาแบบไหนให้เขา
ทำมากี่ปีแล้วฮะ
ที่จริงๆเนี่ยเริ่มต้นจริงๆประมาณ เจ็ดแปด ปี
เจ็ดแปดปี
ใช่
ร้อยเปอร์เซ็นต์หายกี่เปอร์เซ็นต์
หายประมาณสัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
อย่างนั้นเลยเหรอ
ใช่
อาการที่ที่ยืนยันมาคือมีเรื่องของกระดูกปวดข้อปวดเส้นปวดอะไรอย่างนี้
ใช่เรื่องตา นะ
ตานี่คืออะไรฮะ
บางคนตาบอดนี่ก็หายได้
อุ้ย โอ้โห
อ่ะมีคลิปนะลองดูได้เลย
อ่ะมีไหม
มีพยานเป็นหลายร้อยเลย
อันนี้คืออะไรฮะอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะฮะ
เนี่ยเนี่ยคลิปนี้ลองดู
นี่เขาทำไมตาบอดเหรอ
นี่เขาเป็นต้อหิน ต้อหินนี่ทางโรงพยาบาลทางหมอต้องบอกว่าบอดร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่นี่เขาบอดมาปีกว่าอาจารย์ทำไม่ถึงสิบนาทีสิบห้านาที
มองเห็นเลย
มองเห็น
เดี๋ยวนะอาจารย์ยืนยันเหรอว่าเขาบอดมาแล้ว
ใช่
ไม่ใช่เห็นพร่าๆนะ
อ๋อไม่ไม่ไม่
บอดเลยเหรอสองข้างเลยเหรอ
ไม่ใช่บอดบอดข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่งมัว
แล้วไอ้ข้างที่บอดที่มองไม่เห็นร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ย
ข้างที่บอดไม่สนิทนี่มองเห็น
อาจารย์ทำไงอย่างนี้เหรอเมื่อกี้ผมเห็นทำอย่างนี้
ก็คือเราใช้ในเรื่องของพลังจิตแล้วแต่จิตของเรามันจะบางทีเราจะดูว่ามันเกิดจากอะไรด้วย
ฮะ
อ่ามันเป็นความเชื่อที่ว่าทุกคนยังไม่เคยเห็น อย่างตาผ้าตามัวหรือแม้กระทั่งบางทีสั้นมา บางคนที่มารักษานะพันสั้น หนึ่งพันห้าสิบ
อาจารย์ขอโทษนะฮะคือไอ้เรื่องนี้มัน มันยังไม่ได้มีการพิสูจน์กันเลยอะนะฮะ
ก็ ท้าพิสูจน์ได้
อาจารย์ไม่กลัวจะถูกทางเจ้าหน้าที่บ้านเมืองเขาไปเล่นการเหรอ
ไม่เล่นเรื่องอะไรครับ
ว่าแบบขอโทษนะฮะบางทีเขาอาจจะแบบ มันเป็นไปไม่ได้หรือมีการพิสูจน์ขึ้นมาแล้วมันทำไม่ได้เลย
ก็ไม่ได้ก็พิสูจน์มาสิครับผมไม่ได้บอกว่ารักษาหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
ใครที่มาที่มีบุญวาสนาต่อกันมันก็เห็นผลในทันที
สายตาสั้นสายตายาวสายตาเอียงได้ไหม
มันมีโอกาสที่จะได้ ผมจะตอบให้ไม่ได้ว่าทำคนนี้แล้วจะได้ผลเลยไหม ก็จนกว่าเมื่อเราทำแล้วตัวคนที่มารักษาเนี่ยจะเป็นคนบอกเอง
เขาจะบอกเอง อืมแต่ส่วนใหญ่ที่มาเขาก็
อ่า
ดีหมด
ก็ส่วนมาก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยล่ะ
อืม
นะ
เวลาที่เราทำพลังจิตไปเนี่ยร่างกายของฝั่งตรงข้ามเขาจะรู้สึกรับอะไรบ้างไหมหรือแบบ
แล้วแต่บางคนร้อนบางคนเย็นแล้วแต่
ถ้าวันนี้อาจารย์ทำให้ผมดูได้ใช่ไหม
บางคนก็โล่งได้ครับได้
ได้เหมือนกันนะฮะ
ได้
อ้าว
หรือ เส้นเลือดตีบในสมองเนี่ยถือไม้เท้ามาวันนี้อาจารย์ให้โยนทิ้งไม้เท้าได้เลย
ฮะ
จริง <laughs> มีหลายเคสมาก
หมอท็อปสงสัยต้องเลิกเป็นหมอแล้วล่ะฮะ เราต้องอย่างนี้ละ หมอท็อปฟังแล้ว เชื่อไหม อ่ะผมถามตรงๆเลย ถึงก็อึ้งเลยนะเนี่ย
<laughs>
คือ <coughs> ทั้งหมดทั้งปวงนะครับ จริงๆเรื่องของ การแพทย์เนี่ยจริงๆเรามีเวลาที่เราจะบอกว่ารักษา สิ่งต่างๆทางการแพทย์นะครับ
ครับ
จริงๆเราก็จะมีกระบวนการที่มันมีการศึกษาวิจัยมีวิเคราะห์นะครับ แล้วก็ผ่านผ่านกระบวนการที่เราเรามั่นใจว่ามันมันสามารถรักษาคนไข้ได้
อืม
ซึ่งตรงนี้ก็คงจะต้องมีคนไข้ที่อยู่อยู่ในการที่ ผ่านกระบวนการที่ทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยเราก็ดูกันเป็นหลายหมื่นหลายแสนคน
อือฮึ
นะครับในการที่เราจะมั่นใจว่านั่นคือวิธีรักษาที่ปลอดภัย นะครับ
ครับผมอ่ะเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวเราพักสักครู่หนึ่งเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคุย
ครับ
วันนี้ผมขออนุญาตให้อาจารย์
ได้ครับ
ปวด บั้นเอวแล้วกัน
ได้ครับ
จะหายหรือไม่หายไม่รู้นะ
อ่าลองดู
อ่ะนะฮะอ่ะพักสักครู่นะเดี๋ยวกลับมาครับ กลับมาสู่รายการโหนกระแสนะครับยังพูดคุยถึงเรื่องราวประเด็นข่าวที่เกิดขึ้นนะฮะเรื่องราวของฝ่ามือพลังจิต เป็นการใช้พลังจิตในการบำบัด ถูกไหมฮะเราอย่าใช้คำว่ารักษาเลยและคำว่ารักษามันมันก็ไม่ค่อยจะเหมาะเท่าไหร่เอาเป็นบำบัดกันแล้วกัน
ครับ ก็แล้วแต่จะเรียกครับได้เลยครับ
นะฮะเอาเป็นบำบัดกันแล้วกันนะฮะคือ ในการบำบัด นะครับเมื่อกี้ที่บอกมาก็คือมีเรื่องของกระดูกนะฮะปวดเส้น ไปถึงตาเลยเส้นเลือดในสมองตีบตัน
ใช่ ใช่ครับ
ที่เหมือนกับเดินไม่ค่อยจะได้
ครับ
ใช้เวลานานไหม
แล้วแต่เคสครับ คือแล้วแต่ผู้ป่วยที่มา สมมติว่าเขาเป็นเราก็จะถามทำหนึ่งนาทีสองนาทีสามนาทีเราจะถามว่าเป็นไง ยังติดขัดตรงไหนไหมอะไรยังไงไหม
ครับ
คือตัวเขาเนี่ยจะต้องเป็นคนบอกเราเองว่าดีหรือไม่ดีหายหรือไม่หาย
อืมแล้วสมมุติว่าถ้าเกิดว่าอ่ะอย่างวันเนี้ยคุณมาออกรายการ
ครับ ครับ
นะเป็นประเด็นข่าวออกไปนู่นนี่นั่นไปออกในหลายๆรายการกันแล้วแต่
ครับ
แล้วมันกลายเป็นว่าสังคมจับตามอง
ครับ
มีการพิสูจน์กันนู่นนี่นั่นก็ยินดีใช่ไหมฮะ
พิสูจน์ได้ครับ
แล้วถ้าเกิดมันไม่ได้เป็นอย่างที่เราพูดแล้วฮะ
ก็ ก็ไปดูซะก่อน ก็ไปลองดูก่อน
อืม
ถ้าไม่จริงคงไม่ได้มานั่งตรงนี้วันนี้
อืม
อำเภอแม่เสลียง
ครับ
ไม่แห่มาเป็นหลายร้อยคนเป็นพันคน
อืม
ถ้าไม่หาย คนที่ตาบอดจะเอาเขามายืนยันก็ได้
อือฮึ
มันพิสูจน์ได้
โอ้โหแต่ขอโทษนะฮะถ้าเกิดว่าบอกว่าเป็นพันคนมาเป็นพันรักษาเป็นพันคนเลยเหรอ
วันแรกมาร้อยกว่าคน วันที่สองประมาณสี่ร้อยกว่าคน
อ่า
วันที่สามยังเหลือร้อยกว่าคน
อือฮึ
และรอบสองเขาเชิญผมไปอีกสามวัน
เฉลี่ยวันหนึ่งกี่คน
ก็วันละเกือบร้อย ก็มา มาเท่าไหร่ผมก็เอาเต็มที่เท่านั้น
เอาเฉลี่ยที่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 อาจารย์บอกได้ประมาณกี่คน
เฉลี่ยวันละร้อยได้
เอาวันละหนึ่งร้อยคน
ใช่ครับ
เท่ากับได้เงินวันละแสน
อ๋อไม่ไม่ที่อย่างไปแม่เสลียงนี่ ผมไม่มีค่าครูอะไรเลย
อ๋อไม่มีค่าครู
ไปเพื่อช่วยเหลือคนแค่คนคนเดียวแต่พอไปแล้วบอกว่าเอาใครแถวนั้นอยากให้ช่วยรักษาก็มา แต่พอรักษาเสร็จเขาหายเขาไปบอกปากต่อปาก
อืม อือฮึ
ชาวเขาชาวอะไรเขาแห่มาหมด
แต่พวกนี้เก็บเก็บค่าครูไหม
ไหนฮะ
พันหนึ่งเนี่ยที่เก็บเนี่ย
ไม่ได้เก็บครับ
แล้วจะเก็บที่ไหนฮะ
หมายถึงว่าค่าครูเนี่ยอย่างที่ไปเยอะๆที่เขาเชิญเราไป บางคนเขาจะรวมตัวกัน
อืม
นะเพราะว่าเราไปมีค่ารถมีอะไรค่าน้ำมันรถ
อืม
แต่ว่าจากที่ไปต่างจังหวัดไปเยอะๆเนี่ยผมจะมีประมาณสักสี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาท นะถ้าอยู่ที่วัดผมก็ถวายวัด
อืม อ่ะโอเคนะครับผมขออนุญาตมาฟังทางฝั่งนี้บ้างในมุมของแพทย์นะฮะแผนปัจจุบัน
นี่คือสิ่งนั้น ครับ
มันมีการพิสูจน์ออกมาไหมว่าการใช้พลังจิตหรือผมว่ามัน
โอเค
ยังไงอ่ะ
คือคือต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าในปัจจุบันเนี่ยทางการแพทย์เราเรียกว่าแพทย์แผนปัจจุบันนะครับจริงๆเนี่ยเรายังไม่มีการศึกษาวิจัยว่าเอ่อมีการใช้พลังจิตมาในการรักษา
อืม
ก็คือมันไม่ได้มีไม่ได้มีหลักฐานทางการแพทย์ว่ามันเอามาใช้ได้
ครับ
แต่ต้องเล่าประวัติก่อนว่าจริงๆแล้วเนี่ยกว่าจะมันเป็นแพทย์แผนปัจจุบันเนี่ยที่เรารักษากันทั่วโลกเนี่ยนะครับจริงๆมันมีประวัติศาสตร์การแพทย์เนี่ยมายาวนานหลายพันปี
อืม ครับ
ทีนี้เมื่อก่อนเนี่ยโรคบางโรคเราไม่รู้จักว่ามันคืออะไร เขาก็มีวิธีการรักษาหลากหลาย เมื่อก่อนจะใช้สมุนไพรอะไรก็แล้วแต่ แต่ก็จะมีความเชื่อหลาย ๆ อย่างเข้ามาเป็นส่วนประกอบในการรักษา
อืม
แต่ว่าที่ผ่านมาทั้งหมดนั้นน่ะปัจจุบันเนี่ยมันค่อย ๆ น้อยลงและหายไปเยอะมากแล้ว เพราะว่า เราเมื่อเวลาผ่านมาเราจะรู้ว่าวิธีการถ้ารักษาด้วยวิธีอื่นเนี่ยบางทีมันไม่ได้ผลหรืออาจจะได้ผลแค่เหมือนจะดีขึ้นช่วงแรก
อืม ครับ
แล้วมันก็หนักลงแล้วก็แย่บางคนก็อาจจะตายได้นะครับ
อืม
ทีนี้เราก็เจอว่าในในกรณีเหล่านั้นเนี่ยมันมันทำไมว่าบางคนถึงจะดีขึ้นได้ในวิธีการรักษาบางอย่างที่มันอาจจะระยะยาวมันไม่ได้ผล เพราะว่าในช่วงแรกอาจจะมีเรื่องของความรู้สึกทางใจ มันเป็นการเยียวยาทางความรู้สึกอยู่ เหมือนกับการทดลองเรื่องการใช้ยาบางอย่างนะครับ
เหมือนจิตบำบัด
เอ่ออาจจะเป็นความรู้สึกสบายใจ
อะฮะ
นะครับทำให้จิตใจเขารู้สึกว่าเหมือนเหมือนดีขึ้น เหมือนการใช้ยาการทดลองเรื่องของการยารักษาเนี่ยว่าคนไข้ใช้การรักษาว่าแก้ปวดอย่างเงี้ยบางคนเนี่ยใช้ยาแก้ปวดตามแผนปัจจุบัน แต่ในการวิจัยเนี่ยเขาอาจจะมีทดลองว่าถ้าเป็นคนใช้ยาหลอกคือเป็นแป้งธรรมดาเนี่ย
ครับ
คนไข้จะรู้สึกดีขึ้นไหมเราเจอว่าส่วนหนึ่งของคนไข้ที่ได้แม้แต่ยาหลอกเนี่ยก็คือเป็นแป้งเนี่ยก็อาการดีขึ้น เพราะว่าเขารู้สึกทางใจว่าเออเขาได้ยาแล้ว
อือฮึ
อันนี้เป็นขบวนการทางการวิจัยนะครับ
ครับ
จริงๆตรงนั้นมันก็จะเป็นมันเรียกว่า placebo effect ซึ่งมันมีได้
อืม
ทีนี้ถามว่าที่ผ่านมาตลอดประวัติศาสตร์การแพทย์เนี่ยเราเจอว่ามีหลาย ๆ วิธีเนี่ยมันใช้เป็นตัวเสริมในการที่ประกอบกับการแพทย์ปัจจุบันเนี่ยแล้วก็อาจจะทำให้คนสบายใจขึ้นอย่างอย่างบางคนเขาอาจจะไปสวดมนต์อาจจะไปไหว้พระอะไรอย่างนี้ก็แล้วแต่
ที่พึ่งทางใจ
ที่พึ่งทางใจนะครับแต่ว่าทั้งหมดทั้งปวงถ้าเราเจอว่าบางคนเนี่ยถ้าไปทิ้งวิธีการรักษาหลักคือแพทย์แผนปัจจุบันปุ๊บบางทีโรคบางอย่างมันก็จะเหมือนสบายใจขึ้นแล้วมันเหมือนมันจะดีขึ้นช่วงนึงแต่จากนั้นมันก็ค่อยๆแย่ลงเรื่อยๆนะครับจริงๆเหมือนเหมือนเหมือนในในประเทศเรายังมีหลาย
อืม อืม
ๆ กรณีที่อาจจะเหมือนกับเป็นใช้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในช่วยทำให้เป็น ยึดเหนี่ยวจิตใจอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
แต่ว่าทุกที่หลวงพ่อหรือทุกท่านเนี่ยเขาก็จะบอกว่าอย่าทิ้งการรักษาหลักนะครับก็คือเป็นการรักษาหลักด้วยแพทย์ปัจจุบันและการรักษาแต่ว่าบางคนบอกว่านอกเหนือจากแพทย์ทางหลักๆเนี่ยมีแพทย์ทางเลือกไหมก็คือก็จะมีปัจจุบันมีกรมการแพทย์แผนไทยและแพทย์ทางเลือกซึ่งเขาก็จะมีเลยว่าวิธีการรักษาแบบไหนที่เป็นทางเลือกและมันโอเคได้ผลปลอดภัย
อืม ครับ ครับ
นะครับทีนี้เราก็เข้าไปดูว่าแต่ละวิธีมันมีวิธีไหนก็ดูในของกรมการแพทย์แผนไทยได้นะครับ
ครับ ผมขออนุญาตอย่างงี้ กรมการแพทย์แผนไทยเท่าที่ศึกษามามีไหมครับเรื่องของพลังจิต
อันนี้อันนี้คือไม่ได้อยู่ทางกรมนั้นทีนี้ไม่แน่ใจแต่ว่า
เอ่อพอพอจะมี มี มีได้ยินหรือมีอะไรบ้างไหม?
คือ แต่ว่าเท่าเท่าที่ทราบนี่คือไม่ไม่ไม่เห็นนะครับแต่ว่าอันนี้ก็จริงๆก็คงจะมีหลักสูตรของแพทย์แผนไทยและทางเลือกอยู่แต่ว่าปัจจุบันยังไม่ได้บรรจุเรื่องของพลังจิตเข้าไปในในการรักษาแต่ประการใดนะครับ
อะฮะ อา ครับๆ อันนี้ขออนุญาตถามทางอาจารย์เอกนิดหนึ่ง เป็นไปได้ไหมว่าการที่เราถ่ายทอดพลังหรืออะไร หรือพลังฝ่ามืออะไรของอาจารย์เนี่ยนะครับ จะเป็นอย่างที่ทางหมอท็อปบอก ก็คือ
อ่า
ก็คือเหมือนกับว่ามันเป็นเหมือนกับที่พึ่งทางใจ หรือทำให้แบบรู้สึกคนไข้ฮึด อย่างงี้หรือเปล่า?
อืมเอาง่ายนะฮะยกตัวอย่างเคสที่ตาบอด
อืม
แค่ใจคิดว่าตัวเอง
ตามองเห็น
ตามองเห็นมันเห็นได้เหรอ
มันจะเป็นไปได้เหรอ? อืม
กระดูกทับเส้นอยู่เนี่ยหมอเอ็กซเรย์มาแล้วหมอเขานัดผ่าตัดแล้ว
อา
เราจะใช้ใจอย่างเดียวมันจะหายได้ไหม
แต่ทีเนี้ยไอ้ประเด็นแบบเนี้ยนะครับ พออาจารย์เอกผมพูดแบบนี้ปุ๊บ
ครับ
ม มันกลายเป็นว่า มันอาจจะทำให้คนที่ตาบอดอยู่รู้สึกฉันมีความหวัง แล้วสุดท้ายพอไปหาอาจารย์แล้วมันไม่ได้เป็นอย่างที่เขา เขาฟังหรือเขารู้เนี่ย มันจะยิ่งเสียสุขภาพจิตไปอีกหรือเปล่า?
คือทุกคนเนี่ยเมื่อมีช่องทางเมื่อมีโอกาสผมไม่ได้บอกว่าอย่าไปโรงพยาบาลเพราะว่าทุกอย่างการรักษาเกิดจากโรงพยาบาล
อืม ครับ
แต่ส่วนมากที่มาหาผมคือมันนอกเหนือจากโรงพยาบาลแล้ว
คือหมายความว่าโรงพยาบาลเขารักษาไม่ได้แล้วอย่างเงี้ยเหรอ?
คือมันไม่มีเขาเรียกว่ามันสุดเส้นทางของเขาแล้วบางคนจะไปผ่าตัดใช้เงินสูงเขาไม่มีเงินทำยังไงหมอนรองกระดูกผ่าตัดเขาก็กลัวเขาทำไงเพราะว่าผ่าตัดไม่ใช่ว่าหายทุกรายถูกไหมครับคุณหมอ
อืม อืม อืม
คือทุกเคสเนี่ยแม้กระทั่งโรงพยาบาลยังไม่สามารถการันตีได้ว่าเคสนี้ต้องหาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถูกไหมครับแม้กระทั่งหมอที่เป็นมะเร็งเอาง่ายๆยังตายเพราะมะเร็งเลย
อืม
ถูกไหมครับกินยาเข้าไปกินยาแก้ปวดหัวแต่กลับกลายเป็นแพ้เรื่องตับทำไมกลายเป็นยาได้
อืม
กินยาไมเกรนมากบอกว่ามีโอกาสเสี่ยงเป็นมะเร็ง
อืม
นั่นคือไม่มีสูตรสำเร็จว่าคุณรักษาหายแต่ว่าจะรักษาไปตามสถานการณ์ที่เป็นส่วนที่คนมาเนี่ยคือคนเขาต้องการโอกาสสำหรับตัวเขาอย่างสมมติว่าคุณหนุ่มเนี่ยเป็นมะเร็ง
อุ๊ย อย่า อย่าผมเลยเอาเป็นคนอื่นแล้วกัน
ไม่เอาเอาคนไหนก็ได้สมมติว่าเป็นมะเร็งปุ๊บนะ
เออๆ ครับ
ทุกคนต้องพอรู้ว่าเป็นมะเร็งเนี่ยใจนี่ลงไปในนู่นหมดแล้วฉันจะตายแล้วทั้งที่มะเร็งไม่ใช่ว่าจะต้องตาย
วูบวูบ อืม
มะเร็งเนี่ยรักษาสุขภาพอะไรทุกอย่างมันหายได้หมดฉะนั้นเขาหาช่องทางที่จะช่วยเหลือผมแค่คนเดียวสามารถช่วยเหลือคนเป็นพันเป็นหมื่นได้แค่นี้ผมตายผมก็ไม่เสียดายชีวิต
คือยืนยันเลยใช่ไหมครับ?
ผมไม่ได้มานั่งคัดค้านกับเรื่องทางวิทยาศาสตร์
อา ๆ
ผมทำงานร่วมกับนักวิทยาศาสตร์มานี่หลายปี
อืม ๆ
นะซึ่งเดี๋ยวจะมีอะไรออกมาให้ทุกคนได้เห็นชัดเจน
ครับ
แต่ว่าด้วยตัวพลังพลังจิตที่ผมได้ได้จากที่เราปฏิบัติธรรม แล้วเราได้มาเพื่ออะไรถ้าถ้าเอามาไม่มาใช้ให้เกิดประโยชน์ต่อคน
อาจารย์เองเคยหาหมอแผน แผนปัจจุบัน
ไปเหมือนกัน
ไม่รักษาเอง
ผมก็เป็นมะเร็งปอด
อุ๊ย
ผมเป็นมะเร็งมีก้อนเนื้อในขั้วปอด
ตอนเนี้ยเหรอครับ?
ใช่แต่ผมไม่ได้รับการรักษาของโรงพยาบาลคือแค่ตรวจว่ารู้มีก้อนเนื้อก็คือจบ
แล้วไปหาอีกไหมเนี่ย?
ผมไม่ไปหา
แล้วรู้ไหมว่าเป็นมะเร็งหรือไม่เร็ง คือบางทีมันอาจจะมีก้อนเนื้อ
ก็คือก็คือจะมีหรือไม่มีช่าง
อุ๊ย
ถึงมีเราก็รักษาของเราเรามีวิธีการของเราคือเอาเรียกว่าในตัวผมเนี่ยผมอยู่ในเรื่องของสมุนไพรมาตลอดชีวิตยี่สิบเก้าปีที่อยู่กับหลวงปู่
อืม
เราก็ไม่ได้มานั่งไม่ได้ว่าทางโรงพยาบาลไม่ดีนะเอาง่ายว่าความเลือกเส้นทางของแต่ละคนเลือกเดินเองได้
แต่ อะ ผมเข้าใจในมุมของอาจารย์เอกที่ที่ที่ผม
อ่า ครับ
ที่พูดมานะครับ แต่ทีนี้ต้องบอก
อ่า
ต้องบอกชาวบ้านหรือใครก็ตามแต่ที่ดูอยู่เนี่ยนะครับ
อ่าใช่ ใช่
อะ ผมพูดอย่างงี้เลยแล้วกัน ผมรู้สึกมีเรื่องติดในใจอยู่เรื่องหนึ่งอันนี้ไม่เกี่ยวกับอาจารย์นะครับ
ครับ อ่า
ก่อนหน้านี้มันมีบุคคลคนหนึ่งเนี่ยมาออกรายการโหนกระแส
ครับ
แล้วก็ใช้วิธีอย่างงี้เลย
ครับ
มีพลังจิตไว้ที่หัว
อืม
ได้กลิ่นไหม มีกลิ่นไหม
อ๋อ
อะ ผมไม่เอ่ยเป็นใครนะครับ
อ่าเคยดู
เสร็จปรากฏว่ามันมีคนที่ดูเนี่ย แล้วไปหลงเชื่อ อย่าใช้คำว่าหลงเชื่อเลยเอาว่าเขาดูรายการ
<laughs> ครับ เขาอยากลอง
เขาอยากจะไป เขาเป็นมะเร็ง ไปเสียเงินให้ทีหลาย ๆ แสน สุดท้ายแล้วไม่หาย อย่างเงี้ยผมรู้สึกว่า โอ้โฮ มัน มันแย่มาก ๆ อะ ผมผม
เอา
ผมเลยอยากให้รู้สึกว่า เฮ้ย มันเป็นอีก ทำคู่กันได้ไหม อย่าไปทิ้งที่ใดที่หนึ่ง
อ่า
อะไรอย่างเงี้ย
เอาเอาอย่างเงี้ยคุณหนุ่มคือผมไม่ได้บอกว่าผมรักษาพวกมะเร็งหาย
ถ้าเกิดจะมองแบบนั้น เออ
เลือกโรคที่เกี่ยวกับเลือดผมรักษาไม่ได้
อืม
เบาหวานผมรักษาไม่ได้ไตรักษาไม่ได้มะเร็งรักษาไม่ได้
อาปวดเมื่อย ปวดเมื่อย
ถ้าเป็นกระดูกผมบอกว่าผมรักษาได้ร้อยเปอร์เซ็นต์
ตาบอด
ตาบอดไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วแต่ว่าใครที่ทำตอนนั้นจะเห็นแค่ไหนบางคนเห็นเป็นแสงเงาบางคนเห็นเป็นแสงคนบางทีเห็นเป็นหน้า
อืม อืม ครับ
แล้วแต่แต่ละเคสอายุการใช้งานอายุการที่เจ็บป่วยมากี่ปีและบอดเกิดจากอะไร
ครับ อืม
บอดเกิดจากการทำลายในเส้นประสาทตาทั้งหมดมันก็ต้องมานั่งดูว่าเราจะช่วยได้แค่ไหน
ครับ อะ ทีนี้ผมถามอย่างงี้ว่า วิธีการ
ครับ
ในการทำ อะ ต้องทำยังไง เป็นอย่างงี้เหรอ
ครับ
หรือยังไง?
ก็คือเราก็ต้องคือถ้าเป็นที่ตาแล้วก็มือวางที่ตาแล้วใช้จิตของเราเดินผ่านผ่านใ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 นเส้นสายในเส้นประสาทในตาของเขาคุณหนุ่มเคยได้ยินคำว่าปั่นธาตุไหม
ปั่นธาตุเป็นยังไงครับ?
ใช่ครับ ถ้าเกจิครูบาอาจารย์ทุกทุกองค์ทุกท่าน
อืม
ท่านจะเรียนปั่นธาตุหมดเวลาปลุกเสกของเรียกปั่นธาตุทั้งสี่ให้กลับเข้ามาอยู่ในสภาพเดิม
อืม อืม
คือเรียกว่าเหมือนกับการเรียกว่าพอพูดไปมันก็กลายเป็นเรื่อง วัดอุตริไป
ครับ
การปั่นธาตุคือเราใช้จิตของเรานี่ปั่นหมุนวนกลับไปเรื่อยๆด้วยด้วยจิตของเรา
อ่าฮะ ครับ
มันจะละเอียดถ้าพูดเวลาไม่พอแน่นอน
อ่ะโอเคเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวเราพักสักครู่หนึ่งนะฮะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาต้องถามด้วยว่านี่คืออะไร
อพิสูจน์ได้ครับ
นะฮะผมขออนุญาตจับได้ไหม
<laughs> ได้ได้ครับได้ครับ
อ่านี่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 
ตัวนี้เป็นคาถาประจำตัว
อ่ะเดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวกลับมาถามเรื่องนี้นะฮะเดี๋ยวกลับมานะฮะอา
อ่าครับผม <laughs>
จารย์ระวังนี้นะฮะ อ่ะคุณผู้ชมครับกลับมาสู่รายการโหนกระแสนะฮะยังพูดคุยกับอาจารย์เอกนะฮะแล้วก็หมอท็อปกรณีที่บอกว่ามีเรื่องราวของฝ่ามือพลังจิตอันนี้คืออะไรฮะ
ตัวนี้เขาเรียกว่าเป็นคาถาประจำตัว
ทำไมอ่ะเฮ้ยเสกนี่เหรอ
คือไม่ใช่เสกฮะบางคนเนี่ยที่เขาเป็นมะเร็งที่เขาปวด
อุ้ย
เวลาเราจะรักษาเขาเนี่ยเราจะไม่สัมผัสตัวเขาถ้าเรารู้นะครับเราก็ใช้ตรงนี้ไปแล้วก็ใช้จิตหรือว่าเป่าลงไปบางคนเขาเรียกว่าที่ป่วยไม่ได้เกิดจากโรคปัจจุบันเป็นโรคโดนคุณไสยโดนอะไรพวกนี้
ฮะ โรคเวรโรคกรรม
ใช่เราก็จะใช้ตรงนี้ช่วยบางคนหนักเนื้อหนักตัวไปหาหมอไม่รู้สาเหตุไปทีไรหมอก็บอกว่าคิดไปเอง
อืม
เราก็ใช้วิชาอาคมด้วยส่วนหนึ่ง
ผมถามจริงอาจารย์เอกกลัวไหมว่าพอเราออกมาพูดเยอะๆแบบนี้แล้วคนที่ไปหาเขามีความหวังสุดท้ายแล้วเขาทิ้งเรื่องแพทย์แผนปัจจุบันไปเพื่อไปหาอาจารย์เอกปรากฏว่าเขาไม่หายแล้วเขายิ่งทรุดลงไปหรืออาจจะไปถึงชีวิตได้เนี่ย
ครับ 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 ครับ
มันจะกลายเป็น เรื่องที่ไม่ดีสำหรับชีวิตเราเองนะ
ส่วน ส่วนมากครับคุณหนุ่มที่ไปหาคือเขาหมดหนทางจากการรักษาจากแพทย์แผนปัจจุบันแล้ว
คือที่พึ่งสุดท้ายแล้ว
คือเป็นทางเลือกที่เขาแสวงหาว่าทำยังไงฉันจะต้องหายปวดโดยไม่ต้องผ่าไม่ต้องอะไรใช่
อ่ะไอ้ตรงนั้นผมเข้าใจได้แต่ก็อาจจะมีบางกลุ่มไงที่รู้สึกว่าเออฉันยังรักษากับแพทย์แผนปัจจุบันอยู่เอ้ยฟังอันนี้ดีดีกว่าฉันไปเลย
ครับ ครับ ผมไม่ได้ให้ทิ้ง
อ่าก็ต้องชัดเจนนะฮะ
ก็คือทุกอย่างไม่เคยบอกว่าไม่ต้องไปหาหมอนะลูกสาวผมป่วยผมก็ยังให้ไปหาหมอ
อืมอืม
เพราะว่าการไปหาหมอการป่วยแต่ละอย่างอย่างที่บอกไงครับว่าถ้าทางไหนโรงพยาบาลรักษาได้
ครับ
เราก็เต็มที่
อืม
นะฮะแต่ว่าทางไหนที่มันไม่มีโอกาสแล้วเนี่ยทุกคนย่อมหาหนทางอย่างเหมือนที่บอกว่าถ้าผมเป็นมะเร็ง ยาอะไรกินแล้วหายต่อให้ขี้หมาบอกว่ากินแล้วมันหายผมก็ต้องลอง
อันนั้นคือในมุมของคุณนะ
ใช่
อ่ะโอเคผมขออนุญาตลองอาจารย์ผมขอลองหน่อยนะฮะหมอหมอท็อปอ่ะเอาตรงนี้เลยอ่ะนี่ผมปวดหลังนี่
ครับได้นะฮะ เอ่อเดี๋ยวต้องยืนฮะคุณหนุ่มยืน
เราต้องยืนเลยเหรอผมยืนได้ไหม
ครับยืนยืนครับยืนได้เลย
ยืนได้นะฮะ โอเคอ่ะ
หันหลังเลยครับตรงๆเลยครับ
นี่นะฮะ
หันหลังตรงๆเลยครับ
นี่นะครับ
อาจจะมีเสียงด้วยนะครับ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเสียงอะไรล่ะ เดี๋ยวนี่เดี๋ยวเดี๋ยว
บิดตัวข้างหนึ่งครับบิดเอวไป บิดอีกข้างหนึ่งครับ คุณหนุ่มลองดูว่าเบาขึ้นไหม
เดี๋ยวนะผมต้อง ยังไม่ค่อยรู้สึกอะต้องรอป่ะต้องรอสัก
ไม่ต้องรอถ้ายังไม่ถ้ายังไม่ดีขึ้นต้องบอกผมเลย
เหรอ ก็คือตอนนี้ผมแอ่นตัวผมจะปวด
อ่ะลองแอนดู
คือเนี่ยตอนนี้แอ่นเนี่ยก็ยังยังรู้สึกเจ็บเจ็บอยู่เอาอีกเหรอ
อ่ะมาขึ้นมาใหม่ ใช่มา
เหรอ
ต้องต้องคือมันไม่ใช่ว่าต้องรอ เพราะว่าบางทีหมอนรองกระดูกทับเส้นมันต้องนอนเตียงด้วย
เดี๋ยวผมจะอุ๊ยผมผมยิ่งยิ่งต้องปวดหรือเปล่า
บิดเอวครับเยอะๆ
ฮะ
บิดกลับครับ อลองดูใหม่ครับ
ยังมีอยู่นิดๆยังมีอยู่นิดหน่อย
ลดลงไหมครับ
ก็ยังมียังมีอยู่
อยู่นิดเดียว
ฮะยังมี
ถูกไหม
อือฮึ
นี่คือมันแค่นิดเดียวปกติต้องให้นอน
อือฮึ
แล้วผมต้องไล่ตั้งแต่หลังลงขา
อืมต้องนอนเหนื่อยไหมฮะทำเหนื่อยไหม
อ่า บางทีเหนื่อย
เออทำไมถึงเหนื่อยผมดูเหมือนเหนื่อยนะเนี่ย
ก็ใช้พลังเยอะไงเวลามันสั้น
อ๋อเหรอฮะ
ต้องทำให้มันเห็นผลไง
อ่ะ ครับหมอท็อปครับ
ครับ
กรณีแบบนี้เป็นห่วงอะไรยังไงบ้างไหม
ที่สำคัญที่สุดเลยนะครับ ก็คือต้องเรียนฝากประชาชนไว้ว่าสำคัญที่สุดถ้าเกิดมีโรคภัยไข้เจ็บเนี่ยคิดว่ายังไงต้องเอาการรักแพทย์ปัจจุบันเนี่ยเป็นหลัก แล้วก็บางครั้งเนี่ยอาจจะต้องมีการสื่อสารคุณหมอเยอะๆนะครับ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยถ้าเกิดอาการบางอย่างมันยังไม่ดีขึ้นรีบรีบบอกคุณหมอ เพราะบางทีเนี่ยถ้าเกิดเราไม่ได้มีการสื่อสารหรือว่าบางทีเราบางคนคิดกังวลไปบางคนกังวลมากๆเนี่ยอาจจะเข้าใจว่าตัวเองอ่ะไม่หายแล้วหรือว่าไม่มีทางรักษาจริงๆมันยังมีวิธีทางรักษาอยู่ดังนั้นปรึกษาคุณหมอให้ดีแล้วก็รับการรักษาอย่างต่อเนื่องนะครับถ้ายังไงก็ตามอย่าทิ้งการรักษาหลักเพราะว่ามีคนจำนวนมากเลยที่บางครั้งเนี่ยพอทิ้งการรักษาหลักแล้วไปใช้วิธีอื่นๆซึ่งบางครั้งเนี่ยมันทำให้อาการแย่ลงแล้วก็อาจจะเกิดถึงเสียชีวิตได้
อืม อืม
ดังนั้นสำคัญที่สุดเนี่ยคือปรึกษาคุณหมอที่ดูแลให้ดีนะครับ
ครับ อ่าฮะเพราะฉะนั้นคือเรียกว่าต้องเดินถ้าจะถ้าคิดว่าอยากจะมาทางนี้ด้วยก็ต้องเดินคู่กันอย่าทิ้งแผนปัจจุบัน
ที่สำคัญคือต้องแพทย์แผนปัจจุบันเป็นหลักนะครับ
อ่าฮะอ่าเห็นด้วยอย่างนั้นไหมฮะ
ใช่เห็นด้วยครับคืออย่างที่บอกนะผมเป็นทางเลือก
อืม
แค่ขอให้ทุกคนมีโอกาสก็ลองมาดู
ครับ
ครับแล้ว
ไม่ไม่ได้ไปบังคับว่าอย่าไปนะไม่ใช่
ครับที่ต้องฝากไว้จริงๆปัจจุบันเนี่ยเมืองไทยเราให้ให้ความสำคัญการแพทย์ค่อนข้างมากนะครับดังนั้นก็อาจจะมีเว็บไซต์ของกรมการแพทย์แผนไทยและแพทย์ทางเลือกเนี่ยก็อาจจะเข้าไปหาข้อมูลได้ว่าแพทย์ทางเลือกที่เขารับรองว่ามีความปลอดภัยแล้วก็ได้ผลคืออะไรบ้างก็ลองเข้าไปหาข้อมูลดูนะครับ
อ่าฮะ ครับ อือฮึ อืมอ้าวโอเคนะครับนั่นก็คือเรื่องราวที่เรียกว่าเป็นประเด็นอยู่นะฮะเรื่องราวของฝ่ามือพลังจิต
ครับ
นะครับอยู่ที่ไหนนะฮะ
อยู่ที่นิมิตใหม่สี่สิบเก้าครับเขตคลองสามวา
อืม อ้าวโอเคนะครับวันนี้มีอะไรอยากจะพูดอีกไหมฮะ
ครับ ก็ไม่มีครับเพียงแต่ว่าคือฝากนิดนึงว่าคนที่จะมาหาอาจารย์อาจารย์ไม่ได้เปิดบ้านตลอดทุกวันเพราะอาจารย์มีคิวเดินทางหลายหลายจังหวัดแล้วก็หลายประเทศ นะเพียงแต่ว่าคือโอกาสที่อาจารย์อยู่ที่ไหนเนี่ยก็คือถ้ามีโอกาสมาเจอก็มาลองรักษาดู แต่ไม่ใช่ว่ามารักษาแล้วทุกคนจะต้องหายเลยหรือว่าอะไรเลยไม่ใช่
ไม่ใช่ นะฮะยืนยันว่าไม่ได้หายทุกคนนะ
ไม่ได้บอกว่าหายทุกคนแต่อาการที่เป็นอยู่อาจจะดีขึ้นมากน้อยตามลำดับของแต่ละคนใช่
ว่ากันไปคือบุญกรรมทำไม่เท่ากัน
ใช่ครับอ่า
นะฮะอ้าวโอเคนะครับก็คือลองใช้วิจารณญาณในการตัดสินใจดูนะครับเรื่องนี้คุณผู้ชมครับวันนี้ขอบคุณนะท็อปครับขอบคุณอาจารย์ครับ
ครับสวัสดีครับผม